สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาทำเมนู ซี่โครงหมู ต้มขมิ้นกันนะครับ วัตถุดิบของเรานะครับ ก็จะมี ขมิ้น นะครับ ตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดนะครับ เกลือ นะครับ และยังมีซอสปรุงรสนะครับ วัตถุดิบสำคัญของเราครับ นั่นก็คือซี่โครงหมูนะครับหนึ่งถ้วยนะครับ พร้อมแล้วเราก็มาทำกันเลย ใส่เกลือ ใส่ขมิ้นตะไคร้ ปิดฝานะครับ เราจะต้มให้น้ำเดือดให้สีของขมิ้นเราออกสักหน่อยนะครับ น้ำเราก็เดือดพอสมควรแล้วนะครับ สีขมิ้นเริ่มออกแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ ซี่โครงหมูกัน ต้มไปสักพักนะครับ มันของ ซี่โครงหมูนะครับ ก็จะลอย ให้เราตักออกนะครับ เราก็จะได้น้ำต้มใสๆนะครับ จากนั้นใส่ซอสปรุงรสตามชอบนะครับ เบาไฟนะครับ เคี่ยวต่อสักระยะหนึ่งนะครับ เพื่อให้ซี่โครงเรามีความนุ่มขึ้น เพิ่มใบมะกรูดหน่อยนะครับ เพื่อความหอม เรียบร้อยนะครับ เราก็มาตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะครับ ร้อยนะครับ เราก็จะได้ ซี่โครงหมูต้มขมิ้นนะครับ ร้อนๆนะครับ เนื้อนุ่มๆ สดน้ำร้อนๆนะครับ อร่อยอย่าบอกใครเชียว ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้กับช่อง Kid Plus Chanel คิดบวกทำบวก พร้อมบวก ขอบคุณครับ